สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก่อนที่จะลงเอยด้วยชัยชนะของทีมเราแบบสุดหอมหวานเหลือเกิน 1-0 จากประตูโทนของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเราที่ในการแข่งขันเกมนี้เขาถูกจับลงมายืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นอีกหนึ่งนัดแต่เจ้าตัวก็จัดฟรีคิกเรียกได้ว่าปลิดวิญญาณของทางเดอะกันสเนอร์ในช่วงท้ายเกมพาทีมของเราเก็บ3แต้มสุดสำคัญทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตาราง แม้กระนั้นหากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้เราได้เห็นตัวของทางมิเกลอาร์เตต้ามีการออกมาคุยโวเอาไว้แบบใหญ่โตเลยระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมที่จะเผชิญหน้ากับทีมของเรา ซึ่งหลังจากที่ผลการแข่งขันออกมาแล้วก็มีเพื่อนๆบางท่านมาสอบถามเลยว่าอยากจะให้จัดบทสัมภาษณ์ของตัวอาร์เตต้าทั้งก่อนและหลังเกมมาเปรียบเทียบกันหน่อยซิว่ามันเป็นเช่นไรกันดังนั้นเราจะจัดให้ตามขอเลยครับเพราะก่อนเกมเราได้เห็นเลยว่าตัวของทางอาร์เตต้าแม้ว่าเขาจะมีการชื่นชมทางลิเวอร์พูลอย่างมากแต่เจ้าตัวก็มีการปิดท้ายเลยว่าเขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมที่จะบุกมาคว้า3แต้มออกไปจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราได้ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละยังไงเสียเราก็ต้องลงเล่นเผชิญหน้ากับทางพวกเขาอยู่ดีนะอาร์เตต้ากล่าว พวกเขาเป็นแชมป์และเป็นแชมป์ได้มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้พวกเขาก้าวไปถึงจุดนั้นได้นะเหตุผลก็คือพวกเขาสมควรจะเป็นแชมป์ยังไงล่ะ พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าเราในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วพวกเขามีความสม่ำเสมอมากที่สุดเป็นทีมที่หาวิธีการในการเอาชนะได้ในหลากหลายรูปแบบและเราเองก็ต้องการที่จะเป็นแบบนั้นให้ได้ในการแข่งขันปีนี้เราจะพยายามก้าวขึ้นไปให้เหนือกว่าพวกเขาให้ได้ แน่นอนว่าการที่เราต้องบุกไปเยือนที่สนามแอนฟิลด์นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแต่เราจะไปเยือนที่นั่นด้วยสปิริตและความมั่นใจแบบนั้น หากถามว่านี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญของเราใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่ครับผมรู้สึกว่าเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราผ่านประสบการณ์ต่างๆมาด้วยกันค่อนข้างจะเยอะและนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งที่คุณต้องมี มันคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีความมั่นใจว่าเราจะสามารถบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์และเก็บผลการแข่งขันที่เราต้องการกลับออกมาได้ นี่คือสิ่งที่ตัวของทางอาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบดูกันว่าหลังจบเกมการแข่งขันสิ่งที่เจ้าตัวมีการออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะจบเกมการแข่งขันที่ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ของทางอาร์เซนอลไป1-0 แต่ก็ดูเหมือนว่าทางอาร์เตต้าเองจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ดังกล่าวที่เกิดขึ้น หลังจากเขายังคงมองว่าอันที่จริงแล้วทีมที่สมควรจะคว้าชัยชนะมากกว่า ก็คือทางอาร์เซนอลของเขาต่างหากล่ะ และดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ความคิดเห็นของตัวอาร์เตต้าเพียงอย่างเดียวด้วย เพราะหากเพื่อนๆไปดูข่าวที่ถูกเขียนเอาไว้ในหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางอาร์เซนอล คนที่เขียนข่าวนี้ออกมา ก็ดูเหมือนว่าจะมีลักษณะแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกันกับผู้จัดการทีมของพวกเขา เรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ว่าพวกเขามีการเขียนข่าวเอาไว้ในลักษณะไหนกันบ้าง โดมินิกโซบอสไลสามารถสร้างจังหวะมหัศจรรย์ด้วยลูกยิงฟรีคิกกว่า 30 หลาที่เปลี่ยนผลการแข่งขันให้เข้าทางทางลิเวอร์พูล ข่าวบนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางอาร์เซนอลระบุ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเราทำได้ดีกว่าในช่วง1ชั่วโมงแรก และบังคับให้ทางอาริสันเบเกอร์ต้องออกแรงเซฟอยู่หลายครั้ง ในตอนนี้มิเกลคิดว่าเกมจะถูกตัดสินด้วยอะไรบางอย่างที่พิเศษ แต่โชคร้ายที่ทีมเจ้าบ้านสร้างโมเมนต์ที่ชี้ขาดได้สำเร็จทำให้เราพ่ายแพ้ในเกมเยือนสำหรับการแข่งขันในเกมลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เราผิดหวังกับผลการแข่งขัน และเราก็คิดว่าเราสมควรจะทำได้ดีกว่านี้นะ อาร์เตต้ากล่าว ผมคิดว่าทีมได้แสดงให้เห็นถึงหลายสิ่งที่ดีตลอดทั้งเกม เราครองเกมได้เยอะทั้งๆที่มันเป็นสนามที่มาเยือนได้อย่างยากมากๆ และผมก็คิดว่าเรายกระดับเกมการเล่นของเราขึ้นไปสู่มาตรฐานที่สูงลิ่ว พวกเขาอาจจะทำได้ดีในช่วง 15-20 นาทีของครึ่งเวลาหลัง ในตอนที่เกมไม่ได้มีความแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินเกมได้ก็คือความผิดพลาดส่วนบุคคลที่มันไม่ได้เกิดขึ้น หรือไม่ก็ต้องเป็นโมเมนต์ที่สร้างมาด้วยความมหัศจรรย์ โชคร้ายที่พวกเขาสามารถทำมันได้จากการเล่นลูกฟรีคิกอันน่าเหลือเชื่อของทางโดมินิกโซบอสไลที่ทำให้พวกเขาสามารถที่จะคว้าชัยชนะไปครองได้ ซึ่งทั้งหมดสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางอาร์เตต้าและรวมไปถึงการเขียนข่าวของทางฝั่งอาร์เซนอลเองก็จะเห็นได้เลยว่าทัศนคติของทีมพวกเขานั้นเป็นเช่นไรกัน และไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องควันหลงจากการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากผลการแข่งขันในนัดนี้มันจะส่งผลโดยตรงต่อตารางการแข่งขันที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของเราขึ้นมารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางแบบหล่อๆนำโด่งอยู่คนเดียวเก็บไป 9 คะแนนเต็มตามมาด้วยทางสิงโตนั่นคือครามเชลซีเป็นอันดับที่ 2 อยู่ที่ 7 แต้ม ส่วนทางอาร์เซนอลนั้นหล่นไปอยู่อันดับที่ 3 มี 6 คะแนน เท่ากันกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ เอเวอร์ตัน ซันเดอร์แลนด์ และทางบอร์นมัธ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หนึ่งในคนที่ออกมาค่อนข้างจะเดือดร้อนแทนทางอาร์เซนอลเลยก็คือแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง หลังตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาทางเรดเดวิลของพวกเขาไม่สามารถจะขึ้นมาต่อกรกับทางลิเวอร์พูลในการเบียดลุ้นแชมป์ได้ จึงทำให้ทางเนวิลเดี๋ยวก็ไปฝากตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้าง เดี๋ยวก็ไปฝากตัวกับทางอาร์เซนอลบ้าง เหมือนในการแข่งขันซีซั่นนี้ที่ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นฟอร์มรูดอย่างแรงก็ทำให้เขามีการเอาตัวเองไปผูกติดกับทางเดอะกันเนอร์เสียอย่างนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราจึงเห็นตัวของทางเนวิลมีการออกมาทำนายทายตั้งแต่ก่อนเริ่มฤดูกาลเลยว่าอาร์เซนอลจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ แม้พวกเขาจะเป็นเพียงรองแชมป์มาหลายปีติดก็ตาม อย่างไรก็ตามแม้ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้จะเป็นชัยชนะของทางลิเวอร์พูลแต่ตัวของทางเนวิลก็ยืนยันเลยว่ายังไงเสียตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายจะยังคงเป็นทางอาร์เซนอลอยู่ดี ผมยังคงเชื่อว่าอาร์เซนอลจะได้แชมป์นะ และผมจะไม่เปลี่ยนใจผมหลังจากเกมการแข่งขันนัดนี้ เนวิลกล่าว ระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Gary Neville Podcast ผมยังคงไม่เปลี่ยนใจนะ มันไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมต้องไปคิดเช่นนั้นเลย แม้แต่ในช่วงระหว่างเกมการแข่งขัน มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาเลยว่า ลุยไปเลยเดคลานไรซ์นายสามารถทำลายแนวรับของลิเวอร์พูลได้ หรือมาร์ตินโอเดการ์ดนายจะต้องทำประตูได้แน่ๆในการแข่งขันเกมนี้ แม้กระทั่งทางโนนี่มาดูเอเก้เอง ผมก็คิดว่าเขาเล่นได้ดีเมื่อคืนนี้นะ พวกเขายังมีทางเอริวิชีเอเซ่เองที่ก็ดูเฉียบคมมากๆตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรอง ดังนั้นอาร์เซนอลมีนักเตะที่มีพรสวรรค์หลายต่อหลายคนที่ลงมาแล้วทำให้เราคิดว่าพวกเขาจะสามารถทำมันได้ แต่พวกเขาก็ต้องได้ลงสนามด้วยนะ มันคือการคิดการพูดและการลงมือทำ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังความคิดเห็นของคนนอกกันแล้ว เราจะกลับมาดูกันดีกว่าว่า ใครกันที่เป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเรา นอกเหนือจากในรายของทางโดมินิกโซบอสไลที่เขาสามารถจะคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากนัดที่แล้วเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะคว้ารางวัลนี้ไปครองได้แบบสดๆร้อนๆตอนที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คมาได้ 3-2 แต่อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของเราที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธและเขาเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวที่อาจจะยังไม่เข้าเป้ามักในการแข่งขัน 2 เกมแรกทั้งในเกมที่เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบอร์นมัธต้นสังกัดเก่าของเขารวมไปถึงนัดที่ 2 กับทางนิวคาสเซิลอีกด้วย แต่เมื่อมาถึงเกมที่ 3 ก็เรียกได้ว่าเป็น third time lucky สำหรับตัวของทางเคอร์เคสเลยก็ว่าได้ เพราะเขาสามารถที่จะเรียกคืนฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง และสิ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติ เมื่อตัวเขาเองสามารถเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้มากที่สุด 7 ครั้งในการแข่งขันเกมนี้ เข้าแท็กเกิลมากที่สุด 2 ครั้ง เอาชนะในการดวลภาคพื้นดินกับคู่แข่งได้ 100%เต็ม และหากนับรวมทั้งการดวลภาคพื้นดินและลูกกลางอากาศ เขาก็เอาชนะคู่แข่งมาได้ถึง 75%เคลียร์บอลไปได้ 5 ครั้ง และแย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้อีก 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งจากฟอร์มการเล่นนี้ก็ทำให้บรรดากูรูทั้งหลายที่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวของเขา หันมาให้คำชื่นชมกับตัวของทางเคอร์เคสเป็นการพิเศษ อาทิเช่นทางวินนี่โอคอนเนอร์นักข่าวจากทาง Sky Sport เคอร์เคสเริ่มต้นเกมได้ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรับนะ วินนี่โอคอนเนอร์กล่าว เขาสามารถปิดความอันตรายของมาดูเอเก้ได้แบบเป็นเซนทำให้ทางฝั่งขวาของทางอาร์เซนอลนั้นขึ้นเกมไม่ได้ หรือแม้กระทั่งทางพอลกอสเดี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันก็ยังคงทำงานให้กับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเอง ก็มีการออกมาให้คำชื่นชมตัวของทางเคอร์เคสไปในทิศทางเดียวกัน นี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆของตัวมิลอสเคอร์เคสเลยนะสำหรับการแข่งขันในเกมนี้กรอสกล่าว ผมคงต้องบอกว่ามันเป็นการแข่งขันครึ่งชั่วโมงแรกที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่เราเห็นเขาลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเลย เขามีทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่ง ความเร็วและความดุดัน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้จะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมกันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้วว่าเมื่อคืนนี้เราได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดมีการออกมาคอนเฟิร์มด้วยวลีเด็ดประจำตัวของเขาไปแล้วว่า Here we go สำหรับการที่เรากำลังใกล้ที่จะดึงตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ แต่อีกคนหนึ่งที่แม้ว่าโรมาโนจะยังไม่ได้ใช้คำว่า Here we go แต่เขาก็ยืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังพยายามเดินหน้าหวังจะปิดดีลนี้ลงให้ได้ด้วย ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษมาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง เมื่อคืนนี้เจ้าตัวเองก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง และช่วยให้ทางคริสตัลพาเลซบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิลี่มาได้แบบขาดลอยถึง 3-0 ซึ่งตัวของทางเกฮีที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในการแข่งขันเกมนี้ด้วย ก็เป็นคนทำประตูที่ 2 แบบสุดสวย กับการที่เขาปั่นโค้งๆเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างงดงามที่สุด จนทำให้ใครหลายๆ คนบอกเลยว่านี่มันคือการยิงเรียกค่าตัวชัดๆ แล้วหลังจากจบเกมการแข่งขันนัดนี้ นักข่าวเองก็ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่ของพวกเขา โดยการมีการเอาไมค์ไปจ่อปากกับตัวของทางเกฮี และสอบถามความคิดเห็นของเขาเองอย่างตรงไปตรงมา ถึงโอกาสที่เราจะได้เห็นเขาย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงในค่ำคืนวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งในตอนแรกเราก็เห็นตัวของทางเกฮียังคงให้ความเคารพกับทางคริสตัลพาเลซและพยายามที่จะเฉยเฉยเลี่ยงในการตอบคำถาม จึงทำให้นักข่าวต้องยิงคำถามเดิมซ้ำกลับไปอีกเป็นครั้งที่2ซึ่งคำตอบที่เขาได้ให้กลับมาในครั้งนี้เองทำให้หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นการบอกลาทางคริสตัลพาเลซแบบไกลๆแล้วหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและการตีความของเพื่อนๆนะครับ เราจะไปฟังกันแบบคำต่อคำเลย ผมเติบโตขึ้นมาทางตอนใต้ของกรุงลอนดอน และสโมสรแห่งนี้ก็มีความหมายกับผมอย่างมาก เกฮีกล่าว ดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติอย่างมากที่ผมได้เป็นกัปตันทีมของทางสโมสรแห่งนี้ จากคำตอบดังกล่าวข้างต้นไม่รู้ว่านักข่าวถามไม่ตรงคำตอบ หรือตัวของทางเกฮีตอบไม่ตรงคำถามกันแน่นะครับ เพราะคำถามก็คือเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลหรือไม่ แต่คำตอบก็อย่างที่เพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้ว มันเป็นการเลี่ยงพยายามที่ไม่อยากจะตอบคำถามนี้ออกมาอย่างชัดเจนที่สุดนั่นเอง โดยในจุดนี้หลายๆ คนก็วิเคราะห์กันต่อไปว่า ถ้าเขาจะไม่ย้ายทีมจริงตัวของทางเกฮีคงจะประกาศไปแล้ว ไม่ใช่มีการออกมายกย่องสโมสรในลักษณะนี้ที่ดูเหมือนเป็นการบอกลากันมากกว่า ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวโอกาสการคว้าตัวทางมาร์คเกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะมาดูรายงานข่าวจากทางเคอริชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะกันบ้าง เมื่อพวกเขามีการ confirm เลยว่าในตอนนี้ตัวของทางเกฮีมีการเข้าไปแจ้งให้กับทางคริสตัลพาเลซรับทราบอย่างเป็นทางการถึงการตัดสินใจของเขาที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลในช่วงตลาดรอบนี้เลย ข่าวใหญ่สำหรับทางมาร์คเกฮี เคอริชโพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X ของพวกเขา มาร์คเกฮีได้แจ้งอย่างเป็นทางการให้กับทางคริสตัลพาเลซรับทราบถึงการตัดสินใจของเขาที่จะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโดยมีผลในทันที สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางคริสตัลพาเลซสำหรับตัวของทางมาร์คเกฮีในสนราคาแพ็กเกจรวมโบนัสเพิ่มเติม 40 ล้านปอนด์แล้วก็จะมีเงื่อนไขที่จะทำให้พวกเขาได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายนักเตะต่อไปในอนาคตอีก 10% มาร์คเกฮีเองยังได้ร้องขอให้ทางคริสตัลพาเลซตอบรับข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลด้วย อย่างที่มีการแจ้งข่าวเจาะพิเศษกันไปแล้วว่าตัวของทางมาร์คเกฮีนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในการย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลด้วยสัญญาระยะยาว 5 ปีไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนในปี 2030 ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวนั้นตกลงกันมาได้หลายเดือนแล้ว สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็รอคำตอบจากทางทีมผู้บริหารของทางคริสตัลพาเลซอยู่ หากได้รับการตอบรับ พวกเขาก็พร้อมที่จะดำเนินการและปิดดีลในทันทีให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ในวัน deadline ของตลาดซื้อขาย นี่จะเป็นช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่มีความสำคัญนับจากนี้สำหรับตัวของทางเกฮี ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของทางมาร์คเกฮีอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะขยับมาดูรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปซึ่งก็เป็นสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะกันบ้าง เมื่อพวกเขามีการฟันธงแบบตรงประเด็นออกมาเลยว่า นอกเหนือจากในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่ในตอนนี้แทบจะ 99%แล้วว่าเขาจะมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเรา ตัวของทางเกฮีก็จะย้ายตามมาด้วยอีกหนึ่งคนทันเส้นตายของตลาดรอบนี้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกันกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักลิเวอร์พูลเองก็มีการพูดคุยที่มีความคืบหน้าไปมากสำหรับตัวของทางมาร์คเกฮีในคืนวันนี้เดฟโอซีคอประบุ เรามีการยืนยันข่าวเจาะพิเศษไปแล้วเกี่ยวกับความสนใจของทางลิเวอร์พูลในตัวของทางเกฮีมาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการพูดคุยกับทางตัวแทนของทางนักเตะก็ดำเนินมาเรื่อยๆลิเวอร์พูลเองหวังว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลนี้ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ในเบื้องต้นพวกเขาต้องการที่จะจ่ายค่าตัวของทางนักเตะที่ 30 ล้านปอนด์แต่ในตอนนี้ค่าตัวที่ใกล้เคียง 40 ล้านปอนด์คาดว่าจะสามารถบรรลุกันได้ภายในวันจันทร์นี้ แต่ตัวของทางเกฮีนั้นยังไม่ถือว่าเป็นดีลที่จบลงไปแล้ว ซึ่งนั่นคือข้อแตกต่างกับเคสของทางอเล็กซานเดอร์อีซัก แต่ทั้งตัวของทางอีซักและสำหรับทางเกฮีนั้น พวกเขาใกล้ที่จะได้ย้ายเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่ถูกพาดพิงมากันแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวของเขาให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอันที่จริงแล้วเราก็ได้รับทราบข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว บางกระแสก็บอกว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ 125 ล้านปอนด์ บางกระแสก็บอกว่ามันอยู่ที่ 130 ล้านปอนด์ ซึ่งอันที่จริงทั้งสองตัวเลขที่ถูกกล่าวถึงนั้น มันคือข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมด เพราะอย่างที่ทางเดวิดออนสตีนได้บอกไปแล้วว่าตัวเลขเงินที่ทางลิเวอร์พูลได้จ่ายออกไปนั้น มันอยู่แค่เพียง 125 ล้านปอนด์ แต่ในทางกลับกันตัวเลขที่ทางฝั่งของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้รับมันอยู่ที่ 130 ล้านปอนด์ เอามาถึงจุดนี้แล้วไอ้ส่วนต่าง 5 ล้านปอนด์มันหายไปไหน เราก็ได้เห็นรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมา คราวนี้มาจากทางอินดี้ไคล่านิวส์ที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าส่วนต่าง 5 ล้านปอนด์ที่เหลืออยู่นั้น มันคือการที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักเองตอบปฏิเสธไม่ขอรับเงินเกี่ยวกับเรื่องความภักดีที่ทางสโมสรจะต้องจ่ายให้กับเขา ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขแบบเดียวกันกับการที่เขามีการร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมนั่นแหละครับเพื่อนๆ แต่ตัวของทางอีซักแม้จะไม่ได้ทำเช่นนั้น แต่เขาก็ขอสละสิทธิ์ไม่รับเงินในส่วนนี้ เพื่อที่จะทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราสามารถปิดดีลกับทางนิวคาสเซิลได้ที่ 130 ล้านปอนด์อย่างที่ทางเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลอย่างทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียต้องการ เพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลยืนกรานมาโดยตลอดว่าเราจะจ่ายค่าตัวไม่เกิน 120 ล้านปอนด์แต่เมื่อทางนิวคาสเซิลยอมลดค่าตัวจาก 150 ล้านปอนด์ลงมาเหลือ 130 ล้านปอนด์จึงทำให้ตัวของทางอิซัคมีการหารือกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาและผู้บริหารของทางสโมสรจนตกผลึกลงมาว่าหากเขาไม่ยอมรับเงินในส่วนนี้ 5 ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีก 5 ล้านปอนด์ดีลนี้ก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งท้ายที่สุดการกระทำดังกล่าวของนักเตะก็เป็นการช่วยให้ดีลนี้สามารถที่จะบรรลุได้จริงๆ จนทำให้เขากำลังจะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเราต่อไปตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ